สวัสดีครับพบกับผมเฟิร์ส พีวันสาขาภูเก็ตนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำ ซับบ็อกซ์ Performance นะครับ รุ่น Excel-680 ครับผม เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยนะครับ สินค้าภายในกล่องก็จะมี ซับบ็อกซ์ Performance 1 ตัว ชุดสาย ก็เป็นบูทมือครับ แล้วก็จะมีเป็นชุดน็อตติดตั้งพร้อมฟิวส์1ชิ้น ก็ใบรับประกัน กับคู่มือการใช้งานครับผม ส่วนขนาด กว้างจะอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ ยาวอยู่ที่ 11 นิ้วครับ และสูง 2 นิ้วครึ่งครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เราไปดูดีเทลของสินค้ากันเลยนะครับ
Bubbles on my dick, now tell me, bitch, what am I supposed to do? Bubbles on my dick, now tell me, bitch, what am I supposed to do? Bubbles on my dick, now tell me, bitch, what am I supposed to do? Bubbles on my dick, now tell me, bitch, what am I supposed to do? Bubbles on my dick, now tell me, bitch, what am I supposed to do? Bubbles on my dick, now tell me, bitch, what am I supposed to do? Bubbles on my dick, now tell me, bitch, what am I supposed to do? Bubbles on my dick, now tell me, bitch, what am I supposed to do?
ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 0857938786 หรือแวะมาเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ capromarket.com นะครับ สวัสดีครับ